นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำนะครับ ก็ตามคำขอ ที่ ได้คอมเมนต์มานะครับ ใต้คลิปว่า ให้มารีวิวนะครับ ร้านส้มตำเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอปัวนะครับ ก็เป็นร้านดังหนึ่งนะครับ ร้านแซ่บอีหลี ฮิมดอยคาครับ พอแล้วมั้งเนี่ย พอละ แค่เห็นก็ น้ำลายไหลแล้วครับ โอ้ยน่ากิน <laughs> สุดยอดสุดยอด รอถ่ายรูปอะไรเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะกินได้ <laughs> มา
เผ็ดมาก
เผ็ดไหมครับเสีย เผ็ดมาก น้ำหูน้ำตาไหลอะ
แต่ร้านนี้ถือว่าเป็นขึ้นชื่อนะ ขึ้นชื่อของจังหวัดเลย
สำหรับใครนะครับที่ชอบในการกินส้มตำรสแซ่บๆนะครับ ก็ต้อง
มาเที่ยวปัวก็ต้องมา
ที่ ร้านส้มตำแซ่บอีหลีฮิมดอยคาครับที่อำเภอปัวนะครับ ก็ลองไป search และติดตามดูกันได้นะครับสำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดนะครับ ต้องบอกว่าร้านนี้เขารสเด็ดรสแซ่บมากนะครับ
มีเป๊ปซี่สอง
ราคาก็ไม่แพงนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง My Root Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย